มีคำกล่าวที่ว่าบิดามารดาคือพรหมของบุตรที่เสียสละให้ลูกได้ทุกสิ่งแม้แต่ชีวิตของตัวเอง แอดเคยเห็นคลิปหนึ่งที่แม่กวางตัวหนึ่งเนี่ยกำลังว่ายน้ำหนีจระเข้อยู่ แต่พอถึงจุดที่วิกฤตสุดที่จระเข้ตัวนั้นกำลังมุ่งไปหาลูกน้อยของเธอ เธอจึงหยุดว่ายน้ำเอาดื้อๆเพื่อที่ว่าจระเข้ตัวนั้นจะได้พุ่งเป้ามาหาเธอแทน และมันก็ทำแบบนั้นจริงๆ มัจจุราชตัวนั้นเปลี่ยนเป้าหมายมายังเป้าที่หยุดนิ่งแทน ซึ่งเธอก็ยืนหยัดต่อหน้าความตาย มองมันพุ่งเข้ามาหาแล้วก็งับคอ ลากเธอลงไปใต้น้ำเพื่อกินเป็นอาหาร ภาพสุดท้ายที่เธอมองเห็นก็คือการที่ลูกน้อยของเธอว่ายขึ้นฝั่งไปอย่างปลอดภัย ได้ใช้ชีวิตอย่างที่มันควรจะเป็น นี่คือความยิ่งใหญ่ของแม่ที่เสียสละให้กับลูกได้แม้แต่ลมหายใจสุดท้ายของชีวิต แต่นี่ย่อมไม่ใช่สิ่งที่แม่ของเหมยเยี่ยนฟางที่ชื่อทัมเหม่ยกัมจะทำอย่างแน่นอน เพราะเธอสามารถที่จะส่งลูกสาวตัวเองเข้ากองไฟ เพื่อที่จะให้ตัวเธอเองกับลูกชายทั้งสองคนได้เสพสุข ท่ามกลางเถ้ากระดูกที่ระทมทุกข์ของลูกสาวได้อย่างน่าชื่นตาบาน นี่คือแม่ที่เป็นดั่งสวรรค์ของลูกชาย แต่เป็นอเวจีสำหรับลูกสาว เธอคือแม่ที่ผุดมาจากนรกอย่างแท้จริง ทัมเหม่ยกัม ทัมเหม่ยกัมมีลูกทั้งหมด4คน เป็นลูกชายคนโตกับคนรอง และมีลูกสาวคนที่3เหมยอ้ายฟาง และลูกสาวคนสุดท้องที่กลายเป็นบ่อเงินบ่อทอง ให้เธอกับลูกชาย2คนได้สูบเลือดสูบเนื้อจนวันตาย และถึงแม้จะตายไปแล้ว ลูกสาวผู้อาภัพอย่างเหมยเยี่ยนฟางก็ยังไม่วายที่จะถูกแม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติจนตายตาไม่หลับ แม้ทั้งครอบครัวจะมีกันอยู่แค่5คน เพราะสามีของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เหมยเยี่ยนฟางยังเล็กๆ แต่เธอกลับเลี้ยงลูกทั้ง4คนอย่างไม่เท่าเทียม เธอเอาอกเอาใจและเลี้ยงดูลูกชายทั้งคู่ ดุจดังแก้วตาดวงใจ อยากได้อะไรก็หาให้หมด แต่กับลูกสาว2คนนั้นกลับเป็นได้แค่ทาสของบ้าน ที่มีหน้าที่ในการหาเงินมาปรนเปรอให้กับเธอและลูกชายเทวดาทั้งสองคนเท่านั้น พวกเขาไม่ต้องทำมาหากินอะไร คอยแต่แบมือขอเงินจากแม่ ซึ่งก็ได้ขูดเลือดขูดเนื้อเอามาจากลูกสาวทาสทั้งสองคนอีกที เหมยอ้ายฝางซึ่งเป็นลูกสาวที่โตกว่าเหมยเยี่ยนฟาง5 ปี ต้องพาน้องซึ่งยังเด็กมากๆ ตระเวนหาร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆ ทั้งผับ บาร์ไนท์คลับ หรือแม้แต่โรงงิ้วข้างทาง เพื่อที่จะหาเงินเข้าบ้านให้ได้มากที่สุด คืนไหนที่ร้องเพลงแล้วได้ทิปน้อย ก็จะถูกนางกำผู้เป็นแม่ทุบตีและด่าทออย่างหนัก เพราะเงินที่ได้น้อยนั้น มันไม่พอให้เธอผลาญไปกับการพนัน และการปรนเปรอให้กับลูกชายเทวดาทั้งสองคน โดยเหมยอ้ายฟางนั้นจะโดนหนักที่สุด ส่วนเหมยเยี่ยนฟางก็ไม่น่ารอด จากน้ำมืออันโหดร้ายของผู้เป็นแม่ ถ้าหาเงินได้ไม่มากจนพอใจ สองสีพี่น้องต้องตกนรกหมกไหมอยู่อย่างยาวนาน จนกระทั่งเมื่อเหมยเยี่ยนฟางอายุได้ 19 ปี และเริ่มมีชื่อเสียงจากการเข้าประกวดร้องเพลง และเริ่มมีเงินให้สูบใช้อย่างไม่ขัดสน นางจึงเลิกทุบตีลูกสาวทั้งสองคนไปโดยปริยาย เพราะนางเองก็คงจะเหนื่อยกับการทุบถองหม้อข้าวของตัวเองเต็มที ไม่เพียงแต่แม่เท่านั้นที่มายืนอยู่บนหลังเธอเพื่อสูบเงิน เหมยเยี่ยนฟางยังถูกพี่ชายคนโตโกงเงินไปอย่างมากมาย เมื่อแม่เธอรู้แทนที่จะช่วยทวงเงิน กลับบอกให้เธอลืมๆมันไป ไหนๆก็เป็นพี่เป็นน้องกันทำให้เหมยเยี่ยนฟางรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจเป็นอย่างมาก เธอทั้งตรอมใจและอกไหม้ไส้ขม จากการกระทำของแม่และพี่ชายจวบจนถึงลมหายใจสุดท้าย เพราะหลังจากที่เสียชีวิตไปในปี 2003 ด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกในวัย 40 ปี ตามหลังพี่สาวเหมยอ้ายฟางที่ก็ตายไปด้วยใจที่แหลกสลายด้วยโรคเดียวกัน หมดเวรหมดกรรมจากแม่ใจมารล่วงหน้าไปก่อนแล้ว 4 ปี และแม้จะตายแล้วก็ยังตายตามไม่หลับ เพราะแม่และพี่ชายคนโตของเธอได้ก่อวีรกรรมร่วมกัน ด้วยการฟ้องร้องแย่งมรดกก้อนโตที่เธอทิ้งไว้ให้ก่อนตาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากผู้จัดการมรดกที่เธอแต่งตั้ง แต่ก็พ่ายแพ้ทุกครั้งที่มีการฟ้องร้อง จนคู่แม่ลูกจากนรกต้องถูกฟ้องให้ล้มละลายร่วมกัน เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าทนาย เนื่องจากเป็นฝ่ายแพ้คดีนั่นเอง โดยเหมยเยี่ยนฝางมีทรัพย์สมบัติจากน้ำพักน้ำแรงในการทำงานหนักมาตลอดชีวิตกว่า 100 ล้านเหรียญฮ่องกง แต่ด้วยการมองการไกลว่าถ้าหากเธอมอบมรดกทั้งหมดให้กับผู้เป็นแม่ตามแบบที่มันควรจะเป็น นางจะต้องผลาญเงินก้อนมหาศาลนั้น จนหมดก่อนที่จะแก่ตายแน่ๆ ด้วยความเป็นห่วงกลัวแม่จะลำบากตอนบั้นปลายชีวิต แทนที่จะเอาเนื้อไปใส่ในปากเสือ เธอกลับใช้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปก่อตั้งเป็นกองทุนที่มีธนาคาร HSBC เป็นผู้ดูแล และนำเอาดอกผลจากกองทุน มอบเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนให้กับทายาท 5 คนตลอดชีวิต ก็คือนางกำผู้เป็นแม่กับหลานๆอีก 4 คน ซึ่งประเด็นนี้เองที่ทำให้นางมารเท่ากรรมไม่ยินยอม เพราะนางไม่พอใจกับรายได้เดือนละ 70,000 เหรียญที่กองทุนมอบให้ แต่นางอยากได้ทั้งหมดทั้ง100 ล้านนั้นมากกว่า นางจึงร่วมมือกับลูกชายคนโตเหมยไข่หมิง ฟ้องร้องขอสิทธิ์ในการดูแลมรดกทั้งหมด โดยกล่าวหาว่าเหมยเยี่ยนฟางคงสับสน และมีสติเลอะเลือนในตอนเขียนพินัยกรรม คนเป็นแม่อย่างเธอควรจะได้เงินทั้งหมด ไม่ใช่เพื่อนสนิทหรือกองทุนใด ๆ แต่แม้นางจะตั้งทนายฟ้องร้องสักกี่ครั้งศาลก็ตัดสินให้ทางฝ่ายกองทุนชนะคดีทุกครั้ง เนื่องจากมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ว่าเหมยเยี่ยนฟางได้เขียนพินัยกรรมขึ้นในขณะที่มีสติครบถ้วนสมบูรณ์ อีกทั้งพฤติกรรมที่ฉาวโฉ่ของนางกำและลูกชาย ก็เป็นที่ประจักษ์ของคนทั้งสังคมฮ่องกงว่ามีความน่าเชื่อถือในระดับติดลบ เมื่อแพ้คดีบ่อยๆเข้า เงินค่าใช้จ่ายในการจ้างทนาย ซึ่งสูงถึง 6 ล้านเหรียญฮ่องกง ที่นางหวังว่าจะเอาเงินจากกองมรดกมาจ่ายเมื่อชนะคดี แต่เมื่อเป็นฝ่ายแพ้จึงหมดปัญญาจะจ่าย เลยถูกศาลสั่งให้ล้มละลายทั้งแม่ทั้งลูก เงินรายเดือนที่เคยได้ก็ถูกลด จากเดือนละ 70,000 เหรียญให้เหลือแค่เดือนละ 20,000 เหรียญเท่านั้น เพราะต้องหักไปจ่ายหนี้ค่าทนายที่ติดค้างเขา ซึ่งรายได้เดือนละ 20,000 นี่ถือว่าน้อยมากในฮ่องกง ยิ่งนางกับลูกชายติดการพนันด้วยแล้ว เงินแค่นี้จึงไม่พอยาไส้ หนักจนถึงขั้นโดนไล่ออกจากบ้านเช่า เพราะค้างค่าเช่าถึง 6 เดือน เมื่อแย่งมรดกไม่ได้ จึงฟาดงวงฟาดงาหาเรื่องคนอื่นไปทั่ว หนึ่งในนั้นก็คือหลิวเต๋อหัว ที่ถูกนางกล่าวหาว่าใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว หลอกเอาเงินลูกสาวนางไปไม่น้อย แต่ด้วยความน่าเชื่อถือของเฮียหลิวที่มีมากกว่าอย่างเทียบไม่ติด นางกับลูกชายจึงต้องหน้าหงายกลับไป เพราะไม่มีใครเชื่อในข้อกล่าวหานี้เลย และได้มีการเปิดเผยในภายหลังว่านางปั้นเรื่องใส่ร้ายพี่หลิว เพราะไม่พอใจที่ไปขอให้เขาเป็นพยานในคดีฟ้องแย่งมรดก แต่เขากลับไม่ยอมให้พบ จึงเกิดการอาฆาตมาตร้ายและจ้องที่จะเอาคืน นี่มึงจะร้ายไปถึงไหนนี่ยายกำ พระเอกแสนดีอย่างพี่เอี้ยวกล้วย มึงก็ยังไม่เว้นเนาะ เมื่อซ้ายก็ไม่ได้ ขวาก็ไม่ได้ นางกับลูกชายเจ้ากรรมนายเวรจึงได้ใช้วิธีสุดท้ายในการหาเงิน วิธีที่แม่ดีๆที่ไหนจะไม่ทำกัน นั่นก็คือการนำข้าวของเครื่องใช้ของลูกสาวที่ควรเก็บไว้ดูต่างหน้า เอาออกมาประมูลขายอย่างไม่แคร์ใครหน้าไหน ทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า หมวก หรือชุดบนเวทีคอนเสิร์ตที่ลูกสาวชอบใส่ แต่ที่น่าอเนจอนาถจนกลายเป็นที่ก่นด่าของคนทั่วฮ่องกง คือการที่นางเอาชุดชั้นในของลูกสาวออกมาประมูลขายด้วย ต้องเป็นแม่ประเภทไหน ถึงจะเอาชุดชั้นในของลูกสาวมาขายกิน เดือดร้อนเหล่าเพื่อนๆในวงการที่นำโดยเจ้าเตี้ยเจิ้นจื้อเหวย ต้องระดมทุนกันมา เพื่อที่จะซื้อข้าวของเหล่านั้นเอามาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้แฟนๆของเธอได้เอาไว้ดูต่างหน้า ซึ่งต้องใช้เงินไปหลายล้านเหรียญเลยทีเดียว เป็นแม่ยังไงทำให้ลูกสาวต้องตายตาไม่หลับได้ขนาดนี้ เงินก็ไม่มีปัญญาหาแต่กลับมีการใช้จ่ายอย่างหรูหราฟุ่มเฟือย ในวันเกิดครบรอบปีที่ 95 นางสามารถขอเงินจากกองทุนเพื่อมาจัดงานฉลองได้ถึง 250,000 เหรียญซึ่งในงานนางมีสีหน้าที่ชื่นบานพร้อมกับเต้นรำอย่างมีความสุขในงานเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งของเหมยเยี่ยนฟางที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซฮ่องกงได้จัดขึ้นในปี 2005 นั้นนางได้ทำท่ากอดจูบลูบคลำรูปปั้นของลูกสาวอย่างรักใคร่แถมยังร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวรซึ่งทั้งสื่อและคนฮ่องกงต่างก็พากันบอกว่าเสแสร้งเป็นแค่น้ำตาจระเข้ตอนที่ลูกมึงยังมีชีวิตมึงไม่เห็นรักมันแบบนี้เลย แม้จะมีอีกคำกล่าวที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคนเลวมักไม่ได้ตายช้าและส่วนใหญ่มักไม่ได้ตายดีแต่กับรายนี้เห็นทียมทูตจะลืมทำหน้าที่เพราะในขณะที่ลูกสาวที่น่าสงสารทั้งสองคนต้องตายจากไปด้วยวัยแค่ 40 ปีทั้งคู่แต่อีแม่ทรพีอย่างนางกำกลับมีอายุยืนถึง 97 แล้วในปีนี้ไอสักแคกยังไม่มีบักยมทูตมึง ไม่เพียงแต่อีแม่มหาภัยเท่านั้นที่ไม่ยอมตายแม้แต่ลูกกรรมลูกเวรอย่างเหมยไข่เหมิงลูกชายคนโตก็ไม่ทิ้งลายที่ได้แม่มาอย่างเกินร้อยทั้งๆที่ไม่ได้ทำงานทำการเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรแต่นายหมิงในวัย 70 ปีก็ยังมีหน้ามามีเมียน้อยอายุรุ่นราวคราวลูกที่ควงแขนกันไปช้อปปิ้งอย่างไม่อายใครทั้งๆที่ตัวเองก็มีเมียมีลูกอยู่แล้วโดยเขาบอกว่าเป็นผู้ชายต้องไว้ลายจนกว่าหัวจะลงหลุมว่าสั้นกูละเหนื่อยใจกับมึงจริงๆและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของนางแม่มหาภัยที่ใครๆก็ไม่ควรไปเกิดเป็นลูกสาวของนางแม่ของเหมยเยี่ยนฟางที่ชื่อทัมเหม่ยกัม